สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม มีชื่อหน่วยว่าความเป็นมาของชาติและภูมิปัญญาไทย เราก็จะมาเรียนเรื่องความหมายของวัฒนธรรมท้องถิ่นกับวัฒนธรรมไทย ตัวชี้วัดส สี่จุดสาม ป สองทับสอง ยกตัวอย่างวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทยที่ภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ไว้จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของวัฒนธรรมท้องถิ่นกับวัฒนธรรมไทย ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของบุคคลสำคัญในท้องถิ่น นักเรียนก็สามารถเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นหรือประเทศชาตินะคะ อ่าเราก็ได้เรียนเรื่องของประวัติและบุคคลสำคัญนะคะ อันแรกก็คือท้าวสุรนารี หรือมีชื่อเดิมว่าโมนะคะ แล้วก็พระสุนทรโวหาร หรือผู้นั่นเองนะคะ อ่า เราก็จะมีบุคคลที่มีความสามารถและทำคุณงามความดีต่อบ้านเมืองทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งความภาคภูมิใจให้กับคนในท้องถิ่นและคนในชาติ การศึกษาประวัติบุคคลสำคัญในท้องถิ่นและผลงานของท่านเหล่านี้ จะช่วยให้เรานำไปใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้นะคะ เราก็สามารถนำอะไรคะ สิ่งที่ควรทำเป็นแบบนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของท้าวสุรนารีและพระสุนทรโวหารนะคะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของเรากันต่อเลยนะคะ ในเรื่องของความหมายของวัฒนธรรมท้องถิ่นกับวัฒนธรรมไทยนะคะวัฒนธรรมท้องถิ่นหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นมีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตทั้งที่เหมือนกันและแตกต่างกัน อ่า เรามาดูนะคะว่าที่เหมือนกันจะมีอะไรบ้าง อ่า เช่น คนภาคกลางชอบรับประทานข้าวเจ้า อ่า อันนี้นะคะ ข้าวเจ้า อ่า ปัจจุบันนะคะ เราทุกคนที่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ทานข้าวเจ้านะคะ คนภาคกลาง คนใต้นะคะ รับประทานข้าวเจ้า อ่า ต่อไปนะคะ คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือชอบรับประทานข้าวเหนียว อ่า ค่ะ เช่นคนที่อยู่ในภาคอีสานใช่ไหมคะ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้าวเหนียว คนใต้ก็กินได้นะคะ แต่ส่วนมากแล้ว คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะชอบรับประทานข้าวเหนียวนะคะ ต่อไปค่ะ คนภาคกลางนะคะ ชอบรับประทานน้ำพริกปลาทู อ่าไหนใครชอบกินบ้าง หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ น้ำพริกปลาทูนะคะ ก็จะมี ผักอะไรคะ ผักต้ม อ่า ผักสด แล้วก็นะคะ ไข่ทอดชะอม น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้คนภาคใต้เราก็ทานนะคะ แต่นี่เป็นของคนภาคกลางนิยมรับประทานน้ำพริกปลาทู นี่ ต่อไปนะคะ คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือชอบรับประทานน้ำพริกปลาร้า อ่าไหนใครชอบกินปลาร้าบ้าง ไม่ใช่ว่าคนที่กินปลาร้าเนี่ยจะเป็นคน อาจจะเป็นคนใต้ที่ที่ทานไม่ได้ ก็ทานได้นะคะ คนภาคใต้ก็ทานปลาร้าได้ อ่า แต่ คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อ่า หรือภาคอีสานเนี่ย เขาชอบทานปลาร้าเป็นอาหารประจำของเขานะคะ อ่า นี่เป็นหน้าตาของน้ำพริกปลาร้านะคะ ก็จะมี ผักต้มเห็นไหมคะ นี่น่าทานมากเลย อ่า ต่อไปค่ะ คนภาคเหนือนะคะ ชอบรับประทานน้ำพริกอ่อง นี่เห็นไหมคะ น้ำพริกอ่อง ก็จะมีแคบหมูด้วยนะคะ ใครเคยทานบ้างน้ำพริกอ่อง อ่า อาหารของแต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อ่า แล้วแต่ละคนชอบรสชาติแบบไหน บางคนชอบรสชาติเผ็ด บางคนชอบรสชาติแบบไม่เผ็ดนะคะ เหมือนครูขวัญเนี่ย คุณเป็นคนที่ว่าชอบทานเผ็ดมากๆเลยนะคะ ชอบทานรสจัดทุกอย่างเลย อ่ะ ถามว่าเป็นสิ่งที่ดีกับเราไหม ไม่ดีนะคะ อ่า เรากินรสชาติแต่พอดีค่ะ อย่าให้เผ็ดเกินไป เค็มเกินไปนะคะ อ่า มันจะมีผลกับระบบของเราในภายหลังนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูความหมายของวัฒนธรรมไทยกันค่ะ วัฒนธรรมไทยหมายถึงแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนไทยที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมา วัฒนธรรมเกิดจากการสร้างสรรค์ของคนไทยนะคะ ที่คิดแบบแผนเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม เช่นวัฒนธรรมการไหว้ของคนไทย ภาษาไทยแล้วก็อาหารไทยนะคะ อ่า นี่อย่างเช่น อ่า อ่า คนไทยก็จะมีกันนะคะ ยิ้มค่ะ มีการยิ้มให้กัน การไหว้ การสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อ่า ขอบคุณครับ อ่า ทำผิดก็ขอโทษครับ เห็นไหมคะ มีวัฒนธรรมที่ นะ ที่ดีมากเลยนะคะ มีครับ มีค่ะ มียิ้มให้กัน อ่า อย่างเช่น มีการทักทายระหว่าง อ่า ลุงกับหลานใช่ไหม เช่น สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีจ้าหลานรัก อะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ เป็นวัฒนธรรมที่เราปฏิบัติสืบเนื่องกันมานะคะ จนกลายเป็นวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์ของคนไทยอ่าเหมือนในรูปนี้นะคะ นักเรียนทุกคนก็ปฏิบัติเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอ่าไหว้เมื่อเจอ ผู้ใหญ่อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณครูอ่าเวลามีคนให้ของก็ขอบคุณครับเวลาตามผิดก็ขอโทษครับใช่ไหมคะอ่าเราก็นำวัฒนธรรมเนี้ย อ่าปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เราทำดีทุกวันอยู่แล้วนะลูกนะ อย่างนี้นะคะ ความรู้ที่ได้จากวันนี้นะคะ ในเรื่องของความหมายของวัฒนธรรมท้องถิ่นกับวัฒนธรรมไทยนะคะ นักเรียนก็สามารถเข้าใจความหมายมากขึ้นว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นคืออะไร วัฒนธรรมไทยคืออะไรนะคะ สามารถแยกได้นะคะ อ่าเดี๋ยวทำใหม่อีกครั้งนะคะ วัฒนธรรมท้องถิ่นหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่น เพราะว่าอะไรคะ แต่ละท้องถิ่นมีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตที่ เหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะอ่า เช่นที่เหมือนกันก็คือวัฒนธรรมการรับประทานอ่า ต่อไปค่ะ วัฒนธรรมไทยก็หมายถึงแบบแผนเมื่อกี้นะคะ ในการดำเนินชีวิตของคนไทยที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมา เช่นอ่ามีการไหว้ มีภาษา ไทยใช้นะคะ แล้วก็อาหารไทยต่างๆนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ อ่าวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ก็จะเรียนเนี่ยแค่ทบทวนความรู้นะคะ เพิ่มเติมในหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบ และหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่คาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ